สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับรายการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเจนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เรากำลังจะเดินทางกันนะครับในระยะทาง 38 กิโลเมตรด้วยการปั่นจักรยานนะครับ
ค่ะในระยะทางเริ่มต้นนะคะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่พระจอมเกล้าบางขุนเทียนนะคะ แล้วเราจะไปสิ้นสุดกันที่วัดพันท้ายนรสิงห์ค่ะ ส่วนการเดินทางนะคะจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ตามมาทางนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะคะเราปั่นจักรยานนะคะเหนื่อยมากเลย นี่ขนาดออกหน้าปากซอยนะเนี่ย สุดยอดจริง เราก็ต้องปั่นไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่ ป้ายทางเข้าของวัดศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับซึ่งเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรมากเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขับมาได้สัก 15 กิโลได้ป่ะพี่
ใช่โหเหนื่อย
โอ้ยมัน เหนื่อยสุดๆเลยอ่ะ
ฟินด้วยอ่ะเหนื่อยมากงั้นเราจะรีรออะไรอยู่ล่ะเราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
คุณรู้สึกยังไงบ้างคุณเต้ น้องเต้สนุกมากเลยใช่ไหม ร้อนมากทรหดแต่ก็ดีครับ ดีมาก คุณน้องรู้สึกยังไงบ้าง โดด เป็นเลย
กลิ่นกะเพราหอมหวนชวนทาน
タイの国からホーリーバジルの香りとスパイスの刺激。
มาลองชิมรสชาติไทยแท้ๆกันดูนะคะ
本場の味をお楽しみください。
อร่อยมากค่ะ ข้าวกะเพราวางขายแล้วนะคะ
ガパオライス新登場。
อร่อยมากค่ะ ถ้าได้ทานแล้วรับรองว่าต้องติดใจแน่นอนค่ะ ลองทานดูสิคะ อร่อยนะคะ
ホーリーバジルの香りとスパイスの刺激。
ข้าวกะเพราวางขายแล้วนะคะ
タイの国からガパオライス新登場。
กลิ่นกะเพราหอมหวนชวนทาน
タイの国からホーリーバジルの香りとスパイスの刺激。
มาลองชิมรสชาติไทยแท้ๆกันดูนะคะ
本場の味をお楽しみくだ
อร่อยมากค่ะ
ข้าวกะเพราวางขายแล้วนะคะ
ガパオライス新登場。
อร่อยมากค่ะ ถ้าได้ทานแล้วรับรองว่าต้องติดใจแน่นอนค่ะลองทานดูสิคะอร่อยนะคะ
แล้วรับรองจะต้องติดใจแน่นอนค่ะ ลองทานดูสิคะอร่อยนะคะ
ホーリーバジルの香りとスパイスの刺激。
ข้าวกะเพราวางขายแล้วนะคะ
タイの国からガパオライス新登場。
บรรยากาศนี้สุดยอดไปเลยอ่ะน้อง
ใช่แล้วค่ะ บรรยากาศเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะร่มรื่นใช่ไหมคะพี่
ใช่ ฟินที่สุดเลยอ่ะ
เยี่ยมมากค่ะพี่ ไปเละดูสิ ฉันมารอพี่ที่บ่อน้ำทุกวันเลย
เหลืออีกเพียง1 กิโลเท่านั้นนะครับ จะถึงแล้วนะครับ
ตามไปดูกันเลยค่ะ
น้องใหม่รู้สึกเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ตอนนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ แต่ว่าเห็นเป้าหมายแล้วค่ะ เราจะแบบจะพุ่งชนกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ซึ่งการเดินทางเป็นการเดินทางที่เหนื่อยมากเลยนะครับ ใช้เวลาการเดินทางประมาณ 20 กิโลเมตรด้วยกันนะครับ ในการปั่นจักรยานมาทริปครั้งนี้นะครับ
ค่ะ และในบริเวณวัดพันท้ายนรสิงห์แห่งนี้นะคะ ก็เพื่อนๆนะคะ จะได้เห็นว่ามีไก่อยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ว่าคำตอบนะคะว่าไก่เนี่ยเกี่ยวอะไรกับที่นี่นะคะ ก็ต้องไปติดตามชมกันดูค่ะ
ตามกันมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราสงสัยมากเลยว่าเขาถวายไก่กันเพื่ออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ
ตามไปเลยค่ะ
ขอโทษนะครับคือจะขอสอบถามว่าทำไมเขาถวายไก่กันในศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ
ค่ะคือว่าพ่อพันท้ายอ่ะในอดีตเขาจะชอบเล่นกีฬาชนไก่ตีไก่ค่ะก็เลยต้องเอาไก่
ก็ผมสังเกตได้ว่าจะเห็นไก่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ก็เนื่องจากชาวบ้านมาถวายกัน
อ๋อค่ะ เวลาแบบว่าสมหวังตั้งใจปรารถนาก็จะถวายไก่กันใช่ไหมครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่จุดทำบุญที่เราเรียกกันว่าว้าวกันเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นจุดทำบุญที่แบบว่าแปลกใหม่แล้วก็ไฮเทคสุดๆนะครับ
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ รอมาก่อน
ใส่ทีละเหรียญนะครับ แล้วก็รอให้ทางขันนะครับขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้อยู่ศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนวัดพันท้ายนรสิงห์นะครับซึ่งเป็นป่าชายเลนนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไร
ค่ะแล้วดูจากบรรยากาศแล้วนะคะที่นี่อากาศดีแล้วก็ร่มรื่นมากเลยค่ะ
ฉะนั้นเราเข้าไปดูกันเลยได้เลยนะครับ
ไปเลยค่ะ
เอาละนะครับเราได้มาอยู่จุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เราได้ทำการปั่นจักรยานนะครับในนามท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเจนนะครับเราได้ทำการปั่นจักรยานรู้สึกเหนื่อยมากเลยคุณรู้สึกยังไงครับน้อง
มันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อยแต่มันก็ได้ฟีลลิ่งนะพี่แบบปั่นจักรยานอะ
ใหม่ ฟินมากเลย แต่ยังไงก็ตามเราขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ
ค่ะขอขอบคุณข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวตาฮินาโมโตะค่ะ
ขอขอบคุณเสื้อตาพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับทำให้เราสวยและ smart ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยฟ้าแม่งตายรอบสองอ่ะ
กูสั่งให้มึงไปแล้วว่า